เหมาะ เอาหยังมากิ๋นแลงกั๋นครับวันนี้ มาครับ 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 ส้าจิ้นครับ แลงนี่ มาครับ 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 คลิปแรกหลังจากออกพรรษานะครับเนาะ บ่ค่อยว่างนะครับช่วงนี้ ออกพรรษาก็เยียะสักโบกครับดู กิ๋นคนเดียวปอจะหมดละ ตี้ดองไว้เนาะ น้ำสมุนไพรครับ ตั๋วจักเข้าโลงนะครับเนาะ ออกพรรษาแล้วก็นึ่งโบก มีจิ้นกับมีหน่อครับ จิ้นกับหน่อเลือกหยังอ้อ ผมเลือกจิ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาเยียะส้าครับ แลงนี่ กับน้ำสมุนไพรนี่นะครับ พริกลาบวันนี้เพื่อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลา ผมก็จะบ่ต๋ำนะครับ ก็จะใจ๊พริกลาบนี่ฮะ ผมต๋ำแล้วก็ใส่แพ็คไว้เนาะครับเนาะ เอาละวันนี้ครับ จัดเมินแล้วครับนี่ นี่ใจ๊สักสองซองเนาะ จิ้นควายนะครับนี่ เยียะอีปอละ นี่เก็บไว้ปิ้งไว้ย่างวันหลังเนาะครับเนาะ ขี้เพี้ย เดี๋ยวผมจะไปลวกก่อนเนาะ ขี้เพี้ยนี่บ่กิ๋นดิบนะครับ ส่วนไส้มันน่าจะเอาย่างเนาะครับเนาะ เป๋นกับแกล้มน้ำสมุนไพรสุดยอด ขอสุมาอภัยตวยนะครับ บ่ได้ลงคลิปมา 2-3 ติ๊ดเนาะครับเนาะ บ่ว่างแต๊ๆ นะครับเนาะ วันนี้มีเวลาครับ ปิ๊กมาเยียะเนาะครับเนาะ เยียะไปจิบไปคนเดียวครับ เมนูนี้ คนไหนก็เอามาซอยแล้วนะครับเนาะ ต้องใจ๋เย็นๆ นะครับ ซอยเร็วบ่ได้ครับ กั๋วบาดมือนะครับเนาะ <laughs> ยกน้ำสมุนไพรไปหลายโบกครับ เรียบร้อยครับ ตักใส่กะละมังรอไว้ก่อนเนาะ หอมแดงเนาะครับเนาะ หวานจวกใส่ไปตวยครับ จักไคร้ก็เอามาซอยใส่ตวยนะครับเนาะ แล้วก็ผักไผ่หอมด่วนนะครับ ต้นหอม หอมป้อมนะครับเนาะ ใบหอมครับวันนี้ ซอยหยาบๆ ต๋ามสไตล์ครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาเลือดก้อนมาลาบเหียสักหน่อยนะครับเนาะ ใส่ไปตวยครับ เพิ่มความนัวนะครับเนาะ เอาเฉพาะเลือดก้อนนะครับ เลือดน้ำเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตักใส่ในกะละมัง จิ้นตี้เฮาซอยไว้เลยครับ ไส้เตี้ยก็เอามาลวกรอไว้เลยครับ อันนี้ก็จะเป๋นผักกับเนาะครับเนาะ มีผักหยังก็เอามากับครับนี่ ขาดบ่ได้ครับนี่ ผมมักขนาดเลยอะ ผมไปลองจิ้มผ่อมันลำขนาดครับ หอมซูอีกครับ มันจื้อเนาะ หอมชู หอมซูอย่างหมู่นะฮะ ลำขนาดครับนี่ มาเริ่มก๊นกั๋นเลยเนาะ น้ำพริกผมต๋ำไว้นะครับ ต๋ำคนเดียวนะครับ แพ็คคนเดียวครับ ใส่ลงไป เกลือนิดหน่อยนะครับ ชูรสนี่เอาต๋ามเฮาชอบเลยครับ น้ำเพี้ยตี้ต้มไว้นะครับ ไส้ผมบ่ได้จี่แล้วครับ เพราะว่าบ่มีถ่านนะครับเนาะ ผมก็เลยเอาไปต้มละไว้นะครับ น้ำเพี้ยนี่ใส่เพิ่มความนัวครับ ดีสำเร็จรูป มักขมก็ใส่หลายๆ เน่อนี่ ใส่นักๆ ครับ ก๊น น้ำเลือดก็เอามาใส่ตวยนะครับเนาะ ประมาณนี้ หอมขนาดครับปี้น้องนะ หอมน้ำพริกลาบ หอมบ่าแขว่นครับผม โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตก เครื่องผักต่างๆ ตี้เฮาซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย ก๋นครับ ก๋น ยิ่งก๋นมันยิ่งลำนะ ลาบส้านี่เนาะ ก๋นเรื่อยๆ ครับ ส้าจิ้นของเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับ กี้จิ้มผ่อนะครับเนาะ สุดยอดครับ เดี๋ยวเฮาจักเข้าลงหื้อสักโบกนะครับเนาะ น้ำสมุนไพรครับ อ้าย มาครับ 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 ปี้น้องมาจิมส้าจิ้นครับผม กับน้ำสมุนไพรด้วยเนาะครับ ยกไปก่อนแล้วนะครับ ปอก่อนนะครับเนาะ <laughs> ระหว่างยกก็ ระหว่างเยียะก็หลายโบกแล้วครับ มึน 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 มา กุ้ยดีกว่าครับ หิวข้าวขนาดนั้น ดู มา เนาะ ยอด นี่ฮะ กับหอมชูนะครับเนาะ สุดยอดอะ ผมมักขนาดเลย เนาะ คาวตองแบบนี้ครับ ตี้ผ่านมาเนาะ 2-3 ติ๊ดผมอาจจะไม่ลงคลิปนะครับเนาะ ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ปี้น้องอาตี้ Inbox เข้ามาหาครับ โอ้ หลายขนาด ถามว่าไปไหน บ่เยียะคลิปแล้วกา อย่างนี้นะครับเนาะ ขอบคุณได้ครับ ช่วงนี้ผมบ่ค่อยมีเวลานะครับเนาะ ถ้ามีเวลาผมก็จะฟั่งมาเยียะไว้หื้ออีกเนาะครับเนาะ ด้วยหน้าตี้ก๋านงานเนาะครับเนาะ บ่ค่อยมีเวลาครับเนาะ ถ้ามีเวลาผมจะฟั่งมาเยียะคลิปไว้ก่อนเลยครับเนาะ เหมาะ เด็ดแต๊ๆ ครับ ส้าจิ้น หลังออกพรรษาเนาะครับเนาะ ได้กับน้ำสมุนไพรนี่สุดยอดได้ครับ เหมาะ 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 มา
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เฟซบุ๊กและยูทูบ ช่องเอาหยังมากิ๋นแลง เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ